สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดู JapanHub Spoil นะครับวันนี้ผมจะมา spoil หนังให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเป็นเรื่องราวของสองครอบครัวนะครับสองสามีภรรยาที่ผัวเนี่ยไม่ค่อยทำการบ้านครับแต่มีเพื่อนบ้านเนี่ยมาชักชวนให้เปลี่ยนคู่สลับกันครับโอ้โหอย่างนี้ก็มีเหรอเนี่ยอืมอยากเจอจริงๆเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ JapanHub Spoil ด้วยนะครับ
คำเตือน มีลิงก์เรื่องนี้อยู่ใต้คลิป อย่าลืมดูให้จบก่อนค่อยกดไปดูนะครับ
ณบ้านหลังหนึ่งก็เห็นสามีภรรยากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้แต่งงานกันมาอย่างนานนะครับแต่ตัวผู้ชายเนี่ยมักไม่ค่อยสนใจสนใจแต่มือถือครับกินข้าวก็เล่นแต่มือถือไม่สนใจแฟนเลยนางเอกก็ได้มองแบบน้อยใจครับกินข้าวด้วยกันทำไมไม่สนใจกันเลยนางเอกก็เลยพูดกับแฟนว่าประจำเดือนฉันหายมาสองอาทิตย์แล้วนะพระเอกก็เลยบอกว่าแล้วยังไงเหรอนางเอกก็เลยเซ็งกว่าเดิมครับเพราะพระเอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยตัดภาพมาในตอนเช้านะครับนางเอกก็ได้เอาขยะออกมาทิ้งแล้วก็ดันเห็นคู่แฟนข้างห้องจูจีกันนะครับนางเอกก็เลยทำเป็นไม่สนใจนะครับไม่เห็นอะไรเดินทักทายทั้งคู่แล้วจากไปครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนดึกนางเอกก็ได้มานั่งคิดถึงแฟนอยู่นะครับนี่ก็ห้าทุ่มแล้วนางเอกก็เลยเข้านอนดีกว่าเพราะว่าง่วงมากแล้วครับตัดภาพมาในวันต่อมานะครับตัวเพื่อนข้างห้องเนี่ยก็ได้มาหานางเอกคุยกันไปคุยกันมานางเอกก็รู้สึกอิจฉาครับทั้งสวยทั้งหุ่นดีนางเอกก็เลยพูดว่าเธอคงมีแฟนทั้งรักทั้งฟัดเธอสินะเพื่อนก็ถามว่าอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะนางเอกก็เลยบอกว่าฉันน่ะสิของขาดมานานละแฟนไม่สนใจเลยแถมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นหน้าด้วยไม่กลับบ้านเลยไม่รู้ว่านอกใจฉันหรือเปล่าเพื่อนก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองตัดภาพมาในเช้าวันต่อมานะครับตัวแฟนของนางเอกเนี่ยก็ได้ออกไปทำงานแต่เช้ากำลังออกจากห้องนะครับก็ได้เจอเพื่อนนางเอกที่กำลังเอาขยะมาทิ้งพอดีนะผู้หญิงถึงกับตกใจทำขยะร่วงเลยผู้ชายเลยได้ช่วยก้มลงไปเก็บนะครับแต่เสื้อที่ผู้หญิงใส่มันช่างเย้ายวนเหลือเกินครับผู้ชายก็เลยมองตาไม่กระพริบเลยเพื่อนนางเอกก็ตั้งใจอ่อยแฟนนางเอกแบบเต็มที่เลยแถมยังบอกว่าขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ฉันตกใจคุณตื่นตั้งแต่เช้าทุกวันเลยเหรอเห็นออกไปทำงานเช้าจังพร้อมกับส่งสายตาแบบหวานฉ่ำแล้วก็ได้ตัดภาพมาในวันต่อมานะครับทั้งเพื่อนนางเอกและนางเอกก็ได้นัดเจอกันโดยที่พาแฟนมาด้วยนะครับฝั่งแฟนเพื่อนนางเอกเนี่ยก็ได้ถามว่าผมเห็นคุณแต่งงานมานานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมีลูกล่ะเพื่อนเราเนี่ยทำทุกวันเลยแต่ให้ตายสิไม่ติดสักทีเพื่อนนางเอกก็เลยบอกว่าที่รักอย่าพูดอย่างนั้นสิเขาอาจจะไม่อยากมีอย่าไปบังคับเขาดีกว่าแล้วก็เผลอพูดไปว่าพวกเขาไม่ได้มี something กันมาเป็นปีแล้วพอพูดจบปุ๊บแฟนนางเอกก็หน้าเหวอเลยครับไม่รู้เลยนะว่านางเอกเอาเรื่องนี้ไปพูดนางเอกก็คิดแบบมึงพูดทำไมเนี่ยมึงพูดต่ออีกว่าเอางี้นะงั้นเรามาสลับคู่กันดีไหมอ้าวเป็นเรื่องแล้วไงเผื่อจะเข้าใจกันมากขึ้นแฟนนางเอกก็เลยบอกว่างั้นเอาก็ได้เอ้า หายแล้วตัดภาพมาในกลางคืนนะครับนางเอกก็ใจไม่ดีนะครับอยู่กับเพื่อนแฟนนางเอกก็รักแฟนนะครับไม่ได้อยากทำแบบนี้ตัดภาพมาที่เพื่อนนางเอกกับแฟนนางเอกนะครับได้อ่อยกันเต็มที่เลยแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำครับตัดภาพมาที่คู่นางเอกนะครับแฟนเพื่อนนางเอกเนี่ยก็ได้ขึ้นมานอนบนเตียงนะครับแต่ตัวนางเอกเนี่ยก็หลับไม่ลงแต่ก็คงจำใจข่มอารมณ์นอนนะครับและยังคิดถึงแฟนอยู่ไอ้นางเอกเนี่ยมันก็กลัวครับว่าเพื่อนกับแฟนตัวเองเนี่ยจะเล่นชู้กันเพราะอยู่ดีๆแฟนตัวเองก็ตอบตกลงสลับคู่เฉยเลยและแล้วมือเพื่อนนางเอกเนี่ยก็เริ่มอยู่ไม่นิ่งครับเอามือมาแตะนิดแตะหน่อยนางเอกก็แกล้งหลับครับทำเป็นไม่รู้แล้วก็กินเวลาไปโค ตรนานเลยครับตัดภาพมาในวันต่อมาในช่วงเย็นนะครับคู่นางเอกเนี่ยก็ได้มานั่งกินข้าวแบบเปิดใจครับได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแต่นางเอกยังไม่ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับแล้วก็ไม่กล้าบอกแฟนครับกลัวโดนบอกเลิกแต่ผู้ชายเนี่ยดันขอสลับคู่อีกหนึ่งคืนโอ้โหมึงติดใจใช่ไหมเนี่ยแล้วก็กินข้าวต่อหน้าต่อตาเฉยแต่นางเอกเนี่ยรักแฟนมากเลยตามใจครับยอมเปลี่ยนคู่อีกคืนนึงตัดภาพในวันต่อมานะครับที่จริงแฟนนางเอกเนี่ยก็ต้องกลับบ้านแล้วนะแต่ก็ยังไม่กลับสักทีแต่แฟนเพื่อนเนี่ยดันโทรมาหาแทนนะครับบอกว่ามีเรื่องครับจะให้รีบมาแฟนเพื่อนนางเอกเนี่ยก็ได้พานางเอกมาในบ้านนะครับปรากฏว่าเห็นแฟนตัวเองเนี่ยกำลัง something กับเพื่อนตัวเองอยู่ไอ้แฟนนางเอกเนี่ยก็ตกใจมากแล้วก็บอกว่าที่รักผมไม่ได้ตั้งใจแต่เพื่อนนางเอกก็บอกว่าอย่าไปเสียใจเลยเราตกลงกันแล้วว่าจะสลับคู่กันแถมแฟนคุณก็ทำเหมือนกันไม่ใช่เหรอแฟนนางเอกก็บอกว่าใช่แล้วจ้ะอืมใช่แล้วจ้ะแล้วดันนางเอกเข้าไปพร้อมกินเวลาไปโคตรนานเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JapanHub Spoil ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ